เพื่อนทุกคนมาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ วันนี้ก็จะมีซุปมะเขือ แล้วก็ส้มปลาน้อยส้มปลาเล็กปลาน้อยนะคะ เพื่อนๆใครรับประทานเป็นมั่งเอ่ย นี่ พอดีไปเจอนานๆทีจะมีนะคะ เพื่อนๆไม่ใช่ว่าเราจะได้ทานนะคะ <laughs> ชอบค่ะ มันออกรสเปรี้ยวๆนะคะ เพื่อนๆรสเปรี้ยวๆเอาพริกกัดใส่เนาะเพื่อนเนาะอืม สมซื้อข้าวเหนียวแล้วค่ะ ดูผักเยอะมากเลยวันนี้ เยอะมาก เพิ่งไปตลาดมา ส้มผัก อืม ส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อย ไปเลยครับเพื่อนๆ อืม คุณลิ้นฟ้า อืม ซุปมะเขือเพิ่ม ไปเลยครับ <laughs> อืม อร่อยมาก เราชอบปลาจ่อมมากเลยเพื่อน ปลาจ่อม อืม อืม ซุปมะเขือนี่ทำง่ายเพื่อน อาหารอีสาน อาหารอีสานจะเน้น ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดงพริกค่ะ อืม คำโตๆเลยเพื่อน อืม พริก อืม สุดยอดความอร่อยเลย อืม ซื้อมาสองถุงเพื่อน อร่อย อร่อย อร่อยมาก ปลาจ่อมนะ อืม ขออนุญาตดื่มน้ำเผ็ด กัดพริกไป อืม คือดีมากเลยเพื่อน ดูนะ ก็ก็จะเอามะเขือขืน ภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าอะไร มะเขือเปราะเหรอ <laughs> ไปเลยครับ คำโตๆเลยเพื่อน อืม อืม กินอาหารพวกนี้แล้วมันฟินมากเลยนะเพื่อน อืม ดูพริกเพื่อน อืม อืม ก็เผ็ด <coughs> อืม อร่อยปลาจ่อม ปลาจ่อมอร่อยอร่อย โอ้ยดู อืม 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 อร่อย ทานกับข้าวเหนียวนะเพื่อนนะ สุดยอดเลยปลาจ่อม สุดยอดความอร่อย ถ้าใครปรุงไม่เป็นก็ไม่อร่อยนะเพื่อนนะ พอดีเราซื้อเจ้าประจำที่คุณยายแกทำส้มเนื้อนะคะ แกทำเก่ง อืม ซุปมะเขือ อืม ซุปมะเขือคำโตๆ <laughs> อืม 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 สดน้ำเลยเพื่อน <coughs> อือหือ อร่อยมาก ส้มปลาจ่อม อืม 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 อร่อย อืม พริกสดตามเลยเพื่อน อืม อร่อย อร่อยเพื่อน อร่อยจนพูดไม่ได้ นะ ไปเลยครับ เช่นเคยนะคะเพื่อนๆ ก็ขออนุญาตอำลาพาจาก ในคลิปนี้นะคะ ฝากช่อง น้อยๆไว้ในอ้อมกอดด้วยนะคะ เลิฟๆจากตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ